หลังจากได้ต้นพันธุ์นะครับของพริกไทยมาแล้วเพื่อนๆนี่ฮะก็แตกรากแตกต้นดีนะ เดี๋ยวนี้นะครับอันนี้คือเพิ่งตัดมาใหม่เพื่อน แต่สองอันนี้รากเขาขดอยู่ข้างล่างนะครับ แล้วก็มาทำ ต้นพันธุ์ให้เขายึดต้นไม้ให้เขายึดเกาะหน่อยนะครับ เพื่อความแข็งแรงนะ ของต้นพันธุ์นะครับ ไม่ต้องมัดแน่นนะครับมัดแค่พยุงทรงต้นเขาให้ขึ้นมาให้เฉยนะครับ ก็ เท่านี้นะครับเพื่อนๆ อ่ะคล้ายๆกับที่เขาขายกันยังครับ นี่ครับนี่ หนึ่งต้นแล้วนะอีกต้นหนึ่งนะครับ อันนี้เป็นต้นเก่านะครับเพื่อน เราทำไว้เป็นปีแล้วแหละอันนี้ อันนี้เพิ่งทำเมื่อ จำไม่ผิดก็อาทิตย์ที่แล้วนะครับ นี่ฮะก็มี รากของเขาอยู่นะครับ มัดแค่พยุงไว้นะครับ เดี๋ยวเราใส่ดินเพิ่มไปนะครับ นี่ครับดินที่เราเอามาจากกล้วยไม้เมื่อกี้ โอ้ แต่ทางนี้เราดินยังไม่หยุดเลย เป็นดินที่ เกิดจากพวก กากมะพร้าวถ่านนี่แล้วนะครับ เป็นดินคุณภาพดีเลยแหละ นี่ครับ ยังเหนียวอยู่เลยครับ ดินปกติเคาะอย่างนี้หลุดแล้ว อ่า ใส่ไปเลยครับ อ้าว นี่ครับ สมบูรณ์แข็งแรงมากพอแล้วครับ เศษดินนี่นะครับ เดี๋ยวเราไปใส่ต้นไม้อื่นๆต่อเลย เป็นปุ๋ยอย่างดีครับ อินทรีย์วัตถุสูง อ่ะ ก็ ประมาณนี้แหละเนาะเพื่อนเนาะ พร้อมที่จะลงดินแล้วครับสองต้นนี้นะครับ ส่วนเมล็ดนี่นะครับ ที่ลองเพาะดูเกิดดีมากครับ ก็ เดี๋ยวค่อยจัดการไปเป็นระบบไปนะครับเพื่อน วันนี้ พาเพื่อนๆมาจัดการต้นพันธุ์พริกไทยนะครับสำหรับพร้อมในการลงดินปลูกเพื่อขยายพันธุ์ในสวนนะครับเพื่อน เพื่อนๆเรามีพริกไทยหรือยังนะครับถ้าเพื่อนๆมีแล้วก็ลองจัดการตามรูปแบบที่เราพาเพื่อนๆทำดูเนาะนะครับ ก็ ทำให้เราได้ขยายพันธุ์ได้เติมความรู้นะครับ ได้อาหารเพิ่มได้เครื่องเทศเพิ่มนะเพื่อน วันนี้ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ